Power Amp ขับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง ดอก Class เอ บี Switching นะครับ แท่นนี้ ยี่ห้อ M-Tech นะครับ จากทางค่าย M-Tech นะครับ ตัวนี้ ซ่อมดัดแปลงแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมา test ให้ฟังนะครับ ตัวนี้เสียงออกทั้งสองข้างปกติแล้วนะครับ
ว่าอ้ออาอ้อแอ ว่าอ้อแออ้ออา
อ่าโอเค เดี๋ยวย้ายมา channel ขวา ย้ายสายมา channel ขวา
ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันที
เสียงออกปกติทั้งสองข้างนะครับ
กราบขอทานทาย พอวันบายบายไปน้ำตกกรุงทิน น้องรักใครรักจริง เอาไปไม่ไปไม่ นอกจากพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังนอกจากพาพี่ตกมึงก็ตอนเย็นทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนนอกจากพาพี่ไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักตาสืบสานประเพณีไปขอพร
โอเค สเปคนี้ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สอง ดอกนะครับ เสียงกลาง สิบสอง นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกนะครับ ราคาผมขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ แท่นขนาด สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Class เอ บี นะครับ Class เอ บี Switching นะครับ สองพัน วัตต์นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป